อ่ะน้องซูกัสกดเลยค่ะ
Three, two, one, go.
สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการซูกัส HehaaTV ค่ะ โอ้โหดีใจดีใจนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ซื้อรางรถ Hot Wheels ให้น้องซูกัสค่ะคุณพ่อดูสิน้องซูกัสชอบเล่นรถมากๆเลยนะคะ
ว้าวโห
คุณแม่ก็เลยจัดเต็มจัดชุดใหญ่ให้เลยนะคะพี่พี่ๆนี่เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า
อ่า นี่
ในกล่องอาจจะมีอะไรให้น้องซูกัสแล้วก็คุณแม่เล่นบ้างนะคะ
ราง นี่รางก็จะเป็นอย่างนี้เลย
นี่ นี่ก็จะเป็นแบบตามรูปนะคะพี่พี่ๆก็จะแบบรางจะยาวนะคุณ
จะมีทั้งหมดหกรางแข่งกันได้นะ
พ่อใช่ค่ะคุณพ่อนี่ค่ะเหมือนในรูปตัวนี้คุณพ่อ
เออรถ
เราประกอบเสร็จก็เหมือนอันนี้นะคะ
ใช่นี่
แล้วก็เขาจะแถมรถให้เรา
หกคัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันนะคะลูกชอบชอบคันไหนคะชอบคันไหนเอาชอบคันนี้นะคะ คุณพ่อคันสีแดงนะคะนี
อ่าแล้วเนี่ยเราก็จะให้แข่งกันด้วยนี่ไง
่ ใช่ค่ะ
ก็จะแข่งกันหกรางแล้วก็จะมีแบบเนี่ยใครถึงก่อนก็จะมีบอกช่องว่าช่องไหนถึงก่อน
โอเคค่ะ
ชนะ ว้ายเรามาแข่งกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามาประกอบกันด้วยค่ะคุณพ่อ
ใช่มาเรามาแกะกันดีกว่า
เย้
โอ้
วู้ฮู้
แกะมาแล้ว
วู้ฮู้โอ้โหลุกแล้วนะคะโอ้โหคุณพ่อดู
ดีใจในเรื่องแกะกล่องที่ชอบมาก
คือน้องสุกัสชอบรถจริงๆนะคะ คุณพ่อแบบว่าโอ้โหไปนอนกอดก็ยังเอารถไปนอนกอดบนห้องเลยนะคะ
อ่า
แทนที่จะกอดตุ๊กตานะคะกอดรถแทนนะคะ
เป็นเด็กผู้หญิงแต่ชอบเล่นรถนะฮะ
วู้ฮู้คุณพ่อดู
โอ้โห
เออเด้อเด้อเด้อโอ้โหดึงอีกดึงไปอีกอ่ะสุกัสดึงอ่ะสุกัสลองดึงสิคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยาวมาก
ดึงยากแค่ไหนคะโอ้โห
โอ้ยเขาพับมาให้อย่างดีเลยนะเนี่ยดูสิ
ให้ทำอย่างดีนะคะคุณพ่อ
ตอนแรกนึกว่าต้องมานั่งประกอบเองไม่ต้องนะฮะเขาพับมา
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สามารถพับเก็บได้นะ
สามารถแบบว่ามีพื้นที่จำกัดที่บ้านนะคะ ก็สามารถกางได้แล้วก็เก็บได้ค่ะคุณพ่อ
ใช่สามารถพับเก็บได้
ประหยัดพื้นที่ได้ด้วยนะคะ
โอเคมาเรา
เราจะมาลองลองเล่นกันดีกว่าคุณพ่อ
แกะกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะตั้งเลยเราแข่งกัน
นี่นะคะ นี่เขาผูกเชือกมาแบบว่าให้เราแกะได้โดยไม่ต้องใช้คุณพ่อ
อ๋อไม่ต้องใช้มีดใช่ไหม
ไม่ต้องใช้อะไรก็ได้ค่ะ
ดึงได้เลยนะดึงได้เลยดึงได้เลย
นี่ค่ะเราคนสองข้างก่อนนะคุณพ่อ
อ่า
อันนี้จะเป็นอันนี้หรือเปล่าที่
ที่ใช่อันนี้ถ้าแบบ
ใช่จะ
รถวิ่งมาโดนเข้าเส้นชัยมันก็จะบอกว่าล็อกไหนชนะ
ค่ะ
เข้าใส่ถังอะไรเนี่ย อ้าวดูสิ
อู้
โอ้รางก็ยาวอยู่พอใช้ได้นะ
อู้หู อลังโอ้โหไปไหนนะคะลูกไปไหนคะลูกโอ้โหจะไปไหน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเนี่ย
โอ้ อาจะไปทางไหนอะคะ
จะได้เล่นไหมเนี่ยตื่นเต้น
เอาสักทางหนึ่งค่ะลูก
คุณแม่กลางเลย
อ่ะคุณแม่สักกลางแล้วนะคุณพ่อ
ดูสิมันจะยาวขนาดไหนโอ้
โอ้
รางมีสองชั้นนะนี่
อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
มีชั้นบนแน่นอน
โอ้
โอ้ย หลุดละ
อันนี้หลุดแล้วคุณพ่อนี่เป็นแค่ตัวสวมอะ
โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันดูดีว่าจะเป็นจะเสร็จมาเป็นยังไงนะ
ค่ะอันนี้คุณแม่ประกอบเสร็จแล้วนะคะ
โอ้โห
ดูสิคะ ยาวมากเลยโอ้ดูสิ
ใช่ โอ้โห
คือสามารถพับเก็บได้นะคุณพ่อเราก็อาจจะเอามาต่อเล็กน้อยแค่นี้คุณพ่อเป็นรอยต่อรอยต่อแค่นั้นเองค่ะง่ายๆค่ะ
ใช่ใช่ไม่ยากเลยอ่ะเราเรามาดูตรงนี้ดีกว่า
ไม่ยากเลยค่ะแป๊บเดียวเสร็จนะคะ นี่นะคะเราก็จะมีเนี่ยคุณพ่อ
ปุ่มเส้นชัย
รถนะคะหกนะจุดสตาร์ทค่ะคุณพ่อหก
จุดสตาร์ท
อันนี้เป็นหกหกคันนะคะ อันนี้คือเป็นตัวปล่อยรถนะคุณพ่อตกลงมาเราก็จะสไลด์ไปนู่นเลยค่ะ
นู่นตรงนู้นก็เป็นเส้นชัย
แล้วต้นนู้นก็จะเป็นเส้นชัยก็จะมีบอกนะคะว่า number ตัวไหนนะคะ ชนะคือว่ารถคันไหนชนะนะคะ ก็จะบอกตรงนู้นนะคะคุณพ่อ
เรามาดูรถกันดีกว่าว่ามีรถอะไรมั่ง
รถอะไรมากคุณพ่อ
นี่ รถเท่มากเลยสีเขียวสีขาวสีแดงแล้วก็
สีแดงสีแดงสองแดงนะคะหลอดแดงลายแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ
ใช่เดี๋ยวเรา
ไปดูเลยเขาใครจะชนะนะคะ
ดูรางกันนะรางก็จะยาวมากเลยนะครับนี่โอ้โห
ยาวแล้วก็ใหญ่มากนะคุณพ่อ
ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเส้นชัยนะแล้วก็มีเสียงด้วยเวลารถวิ่งเข้านะฮะ
ใช่ ค่ะ เหมือนสนามแข่งจริงนะคุณพ่อ
ใช่โอ้โหมีหกช่องทางนะฮะ
ตอนแรกคุณแม่คิดว่าจะสั้นนะคะ ประมาณสามช่อนเนี่ยยาวถึงนู่นเลยค่ะนู่นนู่นเลยค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าน้องฟ้าเอาคันไหน
เย่ เอาเธอเอาคันไหนโอ้โหคุณพ่อคุณพ่อดูโชว์พิตตี้ค่ะพิตตี้โชว์ห้างค่ะ
ให้น้องโอ้ เอาคันไหนน้องก้าวคันไหน
พิตตี้โชว์เต้นนะคะ
น้องน้องเอาคันไหนเอาสีน้ำตาล
เอาคันนี้ คุณแม่เอาเอาสีนี้ เอาคันที่
เลือดหมู
อย่าเพิ่งหักขลุกอ่ะน้องสุกัสกดเลยค่ะ
Three, two, one,
ใครชนะคุณพ่อ
รอบที่สองครับของคุณแม
อ่ะไม่มี
่
ไม่ใช่คุณแม่คนที่สามคุณพ่อ
อ่าไม่มีใครชนะนะ
ไม่มีใครตอบถูกเลยนะคะ เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวจะแข่งใหม่อีกแล้วนะคะคุณพ่อ นี่นะสุกัสเป็นคนใส่รถนี่นะคะ โอ้โหคล่องแคล่วมากคล่องแคล่วมากค่ะ ขอให้บอกนะคะเรื่องรถ
ดูซิว่า
อ่ะอีกคันนึงค่ะ
ให้ต้องเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ย
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
น้องก้าวเรียกอะไร
ไม่ใช่ค่ะ
น้องก้าวเรียกอะไรลูก
เอาไหนคะตาชอบไหนคะ
เอาหนึ่งหรือสอง
เอาสีขาว
อ่า
คุณแม่เอาเอาสีนี้ค่ะ คุณพ่อ สีแดงมุมนี้ค่ะ
โอเคโอเคงั้นมาพร้อม
อ่ะพร้อม
พร้อมปล่อยหรือยัง
หนึ่ง
Three,
สองสามสกัดกดเลยค่ะ
มาเลย
ใครชนะ
ว้าช่องที่สาม ช่องที่สามรถใคร
รถใครอ่ะคุณพ่อ
เอาไม่ดู ไม่ได้ดู
คุณแม่ไม่ได้ดูนะคะเนี่ยหนึ่งสองสามน้องสุกัสเอาที่ที่ไหนอ่ะ
รถใครอ่ะ
จะมาแข่งกันใหม่นะคะพี่พี่อ่ะน้องสุกัสใส่ก่อนค่ะ ใส่เลยใส่ก่อนเลยค่ะ ใส่ก่อนเลย อันนี้ ใส่เลยค่ะ น้องสุกัสจะใส่คันสีน้ำตาลเป็นช่องที่สามนะคะ พี่พี่นะคะ เบอร์สามไม่ใช่ค่ะลูกยังยังค่ะ
ขอให้ครบหกคันก่อนเลย
อันนี้ด้วยแม่ก็แตะใช่ค่ะใช่ค่ะใส่ให้หมดก่อนค่ะ
ขอให้ครบหกคันก่อนเดี๋ยวเอาใส่ใส่
เอาเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนนะคะ
หกคันหกคันอ๋อมีเบอร์ห้านะเราเรียกเสื้อเสื้อใส่จะได้เร็ว มีทั้งหมดหกช่องนะฮะเอาคันไหนลูก
เอาคันไหนคะช่องไหนช่องไหน
กันกัน
อันนี้คือช่องสามนะคะคุณแม่เอาช่องหนึ่งนะคะพี่พี่
อ่าที่สามนะ อ่ะพร้อมแล้วเตรียม
โอเค เตรียมอ่ะเฟิร์สกด
Three, two, one, go.
เบอร์ห้านะคะ เราทั้งคู่ผิดค่ะ ตอบไม่ถูกเลยนะคะพี่ดูสิ
รู้แล้ววิธีไหนเราต้องแข่งสองคัน
อืม เออใช่ค่ะคุณพ่อ
เราต้องแข่งสองคันพอ
เอาสุกัสเรามาสองคันน้องสุกัสสองคัน
ไปหยิบมาสองคันหยิบมาสองคันเอาไหม
สองคันสองคันเอาใหม่
หยิบมาสองคันนะ
เดี๋ยวคุณแม่จะให้น้องสุกัสเลือกนะคะพี่พี่นะคะเราจะแข่งแค่สองคันนะคะคันของคุณแม่แล้วก็น้องซูกัสนะคะน้องซูกัสเอาสีไหนคะซูกัสเอาช่องไหนคะ เอาสีขาวนะคะคุณแม่ก็ช่องซูกัสช่องหนึ่งคุณแม่ช่องที่สองนะคะพี่พี่เดี๋ยวเราให้น้องซูกัสยกเลยค่ะ
Three, two, one.
ไป ชนะชนะ
เย้เอาเอาเศร้าเลยค่ะคุณพ่อ
เจ้าเลยเจ้าเลย
เดี๋ยวไปอีกรอบนึงก็ได้ค่ะเอาใหม่อีกรอบนึงรอบนึงเราเปลี่ยนเปลี่ยนคันก็ได้คุณพ่อเอาสีอื่นสีอื่นน้องสุกัสเอาสีอื่นก็ได้ค่ะ
แข่งอีกรอบหนึ่งแข่งอีกรอบหนึ่ง อ่า ผมครับ ไม่ยอมแพ้นะครับน้องเพิร์ไม่ยอมแพ้มาเอาสีอะไร
เอาสีอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวกันเอาสีอื่นสีอื่นเอาคันไหน
เอาคันไหน อ่าคันนี้วางวาง
อ่าไว้เลยค่ะช่องเอาช่องสองนะคะของคุณแม่สีเขียว
อ่า
ไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะลูกของคุณแม่ช่องนี้ค่ะ
พร้อม
เอาพร้อมพร้อมไม่ยังไม่ใส่ค่ะลูกเอาแค่สองคันพอ
หนึ่ง
คุณแม่พอน้องสุกัสช่องสองคุณแม่ช่องหนึ่งนะคะน้องสุกัสยกเลย
หนึ่งสองไป
คุณแม่ชนะอีกแล้วไอ้น้องสุกัสชนะน้องสุกัสชนะคุณพ่อเย้สุกัสชนะ
เสมอเสมอ
เย้
เสมอตอนนี้นะต้องชิงแชมป์
นี่นะคะ เราตัดสิน
อ่า
อันสุดท้ายนะคะเราสุดท้ายนะคะวางวางเลยค่ะ
อ่ามา ชิงแชมป์ชิงแชมป์รอบชิงแชมป์ฮะ
อ้าวน้องสุกัสเบอร์เบอร์สองนะคุณพ่อคุณแม่เบอร์หนึ่งค่ะ
รอบชิงแชมป์ โอเคมาพร้อมหนึ่ง
อ่าโอเคหนึ่งสองสาม
สองสองชนะเย้
เย้
เป็นแชมป์
วันนี้ใจร้องไห้แล้วคุณพ่อแชมป์แชมป์ร้องไห้ค่ะ
อ่าอ่า
เก่งมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยพร้อมกันหกคันเลยนะคะน้องสุกัสเป็นคนปล่อยเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ไว้ก่อนสี่ชนะค่ะ สงสัยเล่นทั้งวันแน่เลยคุณพ่อไม่นอนนะคะวันนี้
ใช
คือช่อบรถมากเลยนะคะเนี่ยดูคุณพ่อก็ซื้อไว้เต็มตู้เลยนะคะคุณพ่อ
ใช่ในตู้มีเต็มเลยนะมีตั้งหลายคันหลายยี่ห้อ
แล้วบนห้องอีกประมาณหกคันนะคุณพ่อน้องสุกัสจะไปนอนนะคะนอนกอด
นอนกอด ก็จะแข่งกับคุณพ่อนะครับนี่คุณพ่อน้องฟ้าคันไหนเอาน้องฟ้าคันไหน
กันนี้
อ่ะคันนี้โอเคของพ่อสีขาวเอาวางพ่อสองช่องสองน้องฟ้าช่องหนึ่งอ้าวพร้อมหนึ่งเดี๋ยวพ่อน้องสกัดจะแข่งกันนะครับสีขาวพ่อนะครับสีแดงของน้องสกัดกดเลยไป ไปเลยเอา <laughs> น้องซูกัสมีการโกงพ่อด้วยอ่ะโธ่ปล่อยคันสีขาวพ่อที่หลังอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่นี่นี่คันนี้นี่มาเลือกใหม่เลือกใหม่นี่เอาคันไหนเอาคันไหน เอาคันไหนของคันสีแดงของพ่อสีเทาอ่ะพ่อช่องสอง ของรัฐช่องหนึ่ง ของรัฐช่องหนึ่งของรัฐช่องหนึ่งนี่ช่องหนึ่ง สีน้ำตาลของพ่อนะครับไป อ่าพ่อชนะ สีเหลืองชนะครับช่องสองนะครับสีน้ำตาลชนะเราชนะกันคนละตาแล้วครับอ่ะน้องสกัดคันไหนอ่ะสีแดงนะครับของพ่อสีเทามากดพร้อม หนึ่งสอง ไปน้องสกัดชนะ
ชนแล้ว ชนชนชน
ชนแล้วชนแล้วโอเคพ่อยอมแพ้ อ่ะกด
ก็จบนะคะกับการเล่นรางรถ Hot Wheels ของน้องซูกัสค่ะ โอ้ย
โอ้ยสนุกมาก
สนุกมากนะคะแสดงว่าถูกใจนะคะ ถ้าพี่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์น้องซูกัสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
เอากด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 
ยเออกันเลย
ไป เย้